สาเหตุที่ Michael Saylor เลือกลงทุนเฉพาะ Bitcoin เพียงอย่างเดียวในโลกคริปโต Michael Saylor คือผู้ก่อตั้งและ CEO บริษัท MicroStrategy บริษัทมหาชนที่มี Bitcoin มากที่สุดณขณะนี้ ที่มี Bitcoin อยู่ในครอบครองมากกว่า 120,000 BTC โดยในปีนี้เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 66,000 ล้านบาท หลายต่อหลายคนคงมีคำถามคาใจว่า เพราะเหตุใดและทำไม Michael Saylor เลือกที่จะลงทุนใน Bitcoin เพียงเหรียญเดียวเท่านั้น ทั้งๆที่ในโลก Cryptocurrency มีเหรียญอยู่นับพันนับหมื่น แถมหลายเหรียญยังให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า Bitcoin เป็น 10 เท่าร้อยเท่าซะด้วยซ้ำ โดย Michael Saylor ได้ให้เหตุผลว่า Bitcoin มีความ unique มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร โดยที่มันถูกออกแบบและยกให้เป็น Digital Property เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลที่ได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลก ในยุคปัจจุบันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอีกไม่นาน บริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆ โดยเฉพาะบริษัท Tech Company อย่าง Google Amazon Apple PayPal Square หรือบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านการเงินอย่าง JP Morgan ในอนาคต พวกเขาจะต้องกำลังดำเนินการไม่สักทางใดสักทางหนึ่ง เพื่อสร้างบริการหรือแอปพลิเคชัน ที่สามารถเชื่อมต่อเข้ากับ Bitcoin ในขณะที่ตัวของ Michael Saylor นั้นมองว่าคริปโตเหรียญอื่นๆ เปรียบเสมือนบริษัท Tech Company ที่แต่ละเหรียญก็จะมาชูโรงว่า ตนเองนั้นมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาช่วยแก้ไขปัญหา ดังนั้นเมื่อมองในมุมว่าเหรียญอื่นๆ คือเหรียญที่มาจากบริษัท Tech Company จากสถิติที่ผ่านมาเราก็จะพบว่ามีบริษัท Tech Company กว่าร้อยละ 99 ต้องปิดตัวลงไป ยกตัวอย่างเช่น หากคุณจะลงทุนในบริษัทโซเชียลเน็ตเวิร์กสักเจ้า คุณก็จะต้องเลือก Facebook เป็นอันดับแรก เพราะเป็นผู้นำในกลุ่มโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มีโอกาสรอดสูงกว่า ดังนั้นคุณก็คงไม่เสี่ยงที่จะนำเงินลงทุนจำนวนมหาศาล ไปกับบริษัทโซเชียลเน็ตเวิร์กอันดับที่ 10 หรืออันดับที่ 100 นั่นจึงเป็นที่มาว่าเขาไม่คิดที่จะใช้หลักการลงทุนแบบ diversify คือการลงทุนแบบกระจายความเสี่ยง เพราะการลงทุนในสิ่งที่เป็น winner หรือเป็นผู้ชนะในตลาด ย่อมดีกว่าการกระจายลงทุนในเหรียญอื่น ๆ ที่มีการแข่งขันที่สูง และนอกจากนั้นเขายังต้องการแสดงให้นักลงทุนและผู้ถือหุ้นเห็นว่า นี่คือการลงทุน ไม่ใช่การเก็งกำไร ดังนั้นเขาจะไม่ทำการซื้อเหรียญมีมอย่าง Dogecoin หรือเหรียญหมา ซึ่งตัวเขามองว่านอกจาก Bitcoin แล้ว เหรียญอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ Bitcoin เป็นเหรียญที่มีความเสี่ยงสูงมาก จึงทำให้มีศัพท์แบ่งแยกชัดเจนว่า Bitcoin ก็คือ Bitcoin ในขณะที่เหรียญอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ Bitcoin นั้น ให้เรียกว่า Altcoin ที่ย่อมาจาก Alternative Coin ที่แปลได้ว่าเหรียญทางเลือกนั่นเอง ดังนั้นหากมองในมุมนักลงทุนแล้ว พวกเขาจะเลือกลงทุนในบริษัทใดมากกว่ากัน ระหว่าง บริษัทมหาชนที่เลือกจะเก็บ Digital Property อย่าง Bitcoin หรือจะเป็นบริษัทเอกชนที่เปรียบได้กับการลงทุนในเหรียญ Altcoin ต่างๆ ซึ่งเปรียบเป็น Security Token คือเปรียบเสมือนหลักทรัพย์ทางการเงิน ที่ถูกเปลี่ยนมาให้อยู่ในรูปของคริปโต ดังนั้นเมื่อเขาทำการพิจารณาเหรียญคริปโตทั้งหมด เขาก็พบว่ามีเพียง Bitcoin เหรียญเดียวเท่านั้นที่ทำหน้าที่เป็น Property คือทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ ไม่ใช่เป็นหลักทรัพย์ ดังนั้นการเลือกลงทุนในเฉพาะ Bitcoin อย่างเดียว ถือเป็นความเสี่ยงที่น้อยที่สุด ในบรรดาเหรียญทั้งหมดที่มีอยู่ในตลาดคริปโต โดย Michael Saylor เขามองว่าเทรนด์ในอนาคตจะมีบริษัทนับพันนับหมื่นบริษัท ที่จำเป็นที่จะต้องใช้ Bitcoin เป็นรากฐาน ในการเชื่อมต่อกับเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นภายภาคหน้า แต่เดี๋ยวก็มีคำถามอีกแล้วว่า ไอ้ที่เราเคยเรียนรู้มาว่า การลงทุนควรกระจายความเสี่ยง ไม่ควรใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าเพียงใบเดียว ซึ่งก็อย่างที่ Michael Saylor อธิบายไปแล้วว่า การลงทุนเจ้าเดียวในผู้ที่ชนะในตลาดนั้นได้แล้ว เสี่ยงน้อยกว่าการไปลงทุนในเจ้าที่เป็นรองหลาย ๆ เจ้ารวมกันซะด้วยซ้ำคำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้า Bitcoin มัน crash มันร่วงลงอย่างรุนแรงขึ้นมาล่ะ ไมเคิลคุณจะทำยังไง ซึ่งไมเคิลเขาก็ตอบว่า เขาคำนวณมาแล้วว่าสถานะทางการเงินของบริษัท MicroStrategy นั้น มีอัตราหนี้เทียบกับทรัพย์สินที่ต่ำ โดยบริษัทมีหนี้อยู่ราวๆ 2,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ทรัพย์สินทั้งหมดของบริษัทนั้น รวมๆแล้วอยู่ที่ราวๆ 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าถามว่าบริษัทมีปัญญาจ่ายหนี้ได้ไหม เขาก็ตอบมาทันทีเลยว่า พรุ่งนี้ก็เคลียร์ได้เลยไม่มีปัญหา เพราะตอนนี้ดอกเบี้ยเงินกู้มีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ราวๆ 1.5% ต่อปีเท่านั้น ดังนั้นเมื่อประมวลผลจากความสามารถในการหาเงินสดเข้าบริษัทในแต่ละปีแล้ว จ่ายหนี้ได้อย่างสบาย โดย Michael Saylor ก็บอกต่อว่า ณ เวลานี้เรากำลังอยู่ในช่วงยุคเริ่มต้นของ Bitcoin เท่านั้นเอง ซึ่งณปัจจุบัน Market Cap ของ Bitcoin อยู่ที่ราวๆ1 trillion ดอลลาร์ มันเป็น Digital Property ที่สามารถดูแลได้ง่ายกว่า Real Property ให้ลองนึกภาพดูว่าการจัดการกับ Bitcoin มูลค่า 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้น จัดการได้ง่ายกว่า Real Estate มูลค่าที่เท่ากันที่ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มันจัดการง่ายกว่ามาก เช่นเดียวกัน มันรวมไปถึงจัดการง่ายกว่าทองคำจัดการง่ายกว่าแร่เงิน เพราะพวกนี้ยิ่งมีเยอะมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องยกระดับการจัดการ การจัดเก็บ และต้องยกระดับการรักษาความปลอดภัยที่สูงขึ้นด้วย ในขณะที่ Bitcoin นั้น การจะเก็บมูลค่า 5,000 หรือ 5,000 ล้าน ก็ใช้ระบบรักษาความปลอดภัยเดียวกัน มีความปลอดภัยเท่ากัน แถมมันยังเคลื่อนย้ายได้ง่าย เคลื่อนย้ายไปที่ใดบนโลกใบนี้ก็ได้ ความเร็วในการเคลื่อนย้ายก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วสายฟ้าแลบ ด้วยเทคโนโลยี Layer 2 อย่าง Lightning Network ซึ่งคุณลองนึกภาพตามดูว่า หากคุณจะขนทองคำนับพันตันจากอเมริกาไปยังโตเกียวนั้น จะต้องใช้เวลานานมาก แต่เอาเข้าจริง มันไม่น่าจะผ่านด่านการนำทองออกจากนอกประเทศซะด้วยซ้ำ เนื่องจากมีข้อกฎหมายยุบยับเต็มไปหมด แต่ถ้าสมมติว่าเอาทองคำออกไปได้ คุณก็จะต้องจ่ายค่าดำเนินการอย่างมหาศาล ที่กว่าทองคำจะเดินทางไปยังปลายทาง ดังนั้นทาง Michael Saylor เขาจึงมองว่าด้วยความที่ Bitcoin มันเป็น Digital Property มันกำลังจะดึงเม็ดเงินจากโลก Real Property จากโลกอนาล็อกเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นบ้างแล้วก็คือ คุณอาจจะสังเกตเริ่มเห็นบางคนนำทองคำส่วนหนึ่งไปขายเพื่อมาซื้อ Bitcoin หรือบางคนก็ขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เพื่อไปซื้อ Bitcoin ซึ่งเงินในตลาดสินทรัพย์ทั่วโลกนั้นมีอยู่เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นในตลาดทองคำมี 11 trillion ดอลลาร์ ในตลาด Currency มีเม็ดเงินอยู่ที่ 120 trillion ดอลลาร์ ในตลาดพันธบัตรมี 130 trillion ดอลลาร์ ตลาดอสังหาริมทรัพย์มี 220 trillion ดอลลาร์ ซึ่งถ้าหาก Bitcoin สามารถดึงดูดเม็ดเงินจากตลาดเหล่านี้มาได้แค่เพียง 5% แล้วก็ลองไปเคาะตัวเลขกันดูนะครับ ว่ามันจะโตอีกกี่เท่า และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไม Michael Saylor จึงเลือกลงทุนแต่ใน Bitcoin ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ